ตอนนางตะเคียน ต้นนี้เหรอวะ เออ ต้นนี้แหละ แล้วมึงรู้ได้ไงวะว่าใช่ มดมองหน้าเพื่อน มึงถามใคร กูเนี่ยลูกป่าตัวจริงนะโว้ย พ่อพากูเข้าป่าตั้งแต่5 ขวบ ไม้ชนิดไหนกูรู้ กูดูออกหมด ขอมคุยโม้ เออ มึงเก่ง อยู่แล้ว จะตะเคียนทอง ตะเคียนลาว ตะเคียนทราย ตะเคียนหิน กูไม่เคยพลาด ต้นเนี้ยทองชัวร์ได้ต้นนี้ไปละมึงเอ้ย รับรองพวกเรามีเงินกินเหล้ากันฉ่ำตับฉ่ำปอดละมึง ขอมมองต้นตะเคียนทองสูงใหญ่ตรงหน้า งั้นก็ตัดสิวะ จะรออะไร มดกระชับเลื่อยไฟฟ้าในมือ เออ เอาเลย ขอมยิ้ม ขอมกับมดสองหนุ่มวัยคะนองมักจะลักลอบเข้ามาดักสัตว์และแอบตัดต้นไม้ในเขตป่าสงวนกันเป็นประจำ ทันทีที่คมเลื่อยสัมผัสโดนเนื้อไม้ โอ้ย เสียงร้องก็ดังขึ้น มดหยุดมือทันที เสียงใครวะ ชายหนุ่มตกใจเขามองต้นตะเคียนก่อนจะรีบหันไปมองหน้าเพื่อน แต่แล้วมดก็ต้องประหลาดใจเพราะขอมล้มลงไปนอนอยู่บนพื้น ไอ้บ้า มึงร้องทำไมวะ กูตกใจหมด แล้วมึงนอนทำอะไร ช่วยด้วย กูโดนงูกัด ขอมจับข้อเท้าตัวเอง มีเลือดไหลออกมาจากข้อเท้าของขอม เขานอนร้องโอดโออย่างเจ็บปวด พิษงูกำลังวิ่งเข้าสู่หัวใจ งูอะไรวะ ไม่เห็นสักตัว มดมองไปทั่วพื้นบริเวณนั้น ปลายหางสีดำของงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปด้านหลังต้นตะเคียนใหญ่ เออ งู งู กูเห็นแล้ว เร็ว ช่วยกูก่อน ขอมเรียก มดวางเลื่อยลงบนพื้นอย่างไว เฮ้ย ไอ้ขอม อย่าเพิ่งตายนะโว้ย กูจะพาไปโรงหมอ มดรีบเข้าไปพยุงเพื่อนด้วยความตกใจ เขาไม่ได้หาอะไรมารัดข้อเท้าเพื่อชะลอพิษ ชายหนุ่มรีบลากขอมมาที่รถกระบะคันเก่าอย่างทุลักทุเล โดนกัดได้ยังไงวะ ซวยชิบหาย มดรีบขับรถออกจากป่า เขาทิ้งเลื่อยกับอุปกรณ์ต่างๆไว้ที่ต้นตะเคียน เพราะพวกเขาเข้ามาในป่าลึก ระยะทางออกจากป่าจึงไกลมาก อดทนหน่อยไอ้ขอม ใกล้ถึงทางออกแล้วเพื่อน มดหันไปมองขอมแล้วเขาก็ต้องตกใจ ชายหนุ่มรีบเหยียบเบรกทันควัน ขอม ไอ้ขอม เขามองดูเพื่อน ขอมไม่ขยับเขาอ้าปากค้าง คออ่อนพับไปด้านหลัง มีเลือดออกในปากของเขา ขอมขาดใจตายไปแล้ว มดตกใจกลัวกับภาพที่เห็นเขาพาขอมออกไปไม่ทัน แต่แล้วมดก็ต้องตกใจสุดขีดอีกครั้ง เมื่อมองเห็นเงาของใครบางคนซ้อนทับร่างของขอมอยู่ มดพยายามจ้องมองมัน เขาไม่ยอมกระพริบตา ชายหนุ่มไม่อยากคิดว่าเขากำลังจ้องมองอะไรอยู่ อะไรวะ มดพยายามตั้งสติ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับที่เปิดประตู แต่ก่อนที่เขาจะทันเปิดประตูรถ ร่างของผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวคนหนึ่งก็ปรากฏชัดขึ้น ตอนนี้หน้าของขอมกลายเป็นหน้าของผู้หญิงหน้าตาดำสกปรก ผมเผ้ายุ่งเหยิง ดวงตาสีแดงจ้องหน้ามดด้วยความโกรธ ชายหนุ่มตัวแข็งไปในทันที มึงคิดจะทำลายบ้านที่กูอยู่ คิดจะตัดต้นไม้ของกู วิญญาณพูดโดยไม่เปิดปาก พวกมึงก็อย่าหวังจะได้กลับบ้านของมึง เสียงเย็นๆของเธอดังก้องอยู่ในหัวของเขา มันทำให้มดขนหัวลุก ชายหนุ่มพูดไม่ออกเขาขยับตัวไม่ได้ เธอคนนั้นค่อยๆเอื้อมมือเข้ามาหาเขา มดจ้องมือผอมๆดำๆข้างนั้น น้ำตาของเขาเริ่มไหลลงมา เมื่อมันเข้ามาใกล้ มือสีดำของเธอกลับกลายเป็นงูสีดำตัวใหญ่ มันฉกเข้าไปที่หน้าของมดทันที ชายหนุ่มร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวมองดูมดดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน ไม่นานเขาก็ขาดใจตายตามเพื่อนของเขาไป วิญญาณหญิงสาวหัวเราะออกมาด้วยความสะใจแล้วร่างของเธอก็เลือนสลายหายไป 3 เดือนผ่านไป พี่ครับมาดูตรงนี้ครับ นครหัวหน้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เดินมาตามเสียงเรียก พี่คอนผมเจอเลื่อยครับ สมชายถือเลื่อยไฟฟ้าอยู่ในมือ เขามองดูต้นตะเคียนทองต้นใหญ่ มีรอยฟันเลื่อยเล็กน้อยที่ผิว ชายหนุ่มเอามือลูบที่ลำต้นแล้วถอนหายใจ พวกลักลอบตัดไม้แน่ นครมองดูร่องรอยของพื้น ทำไมพวกมันทิ้งเครื่องมือทำมาหากินไว้ล่ะพี่ นครมองดูต้นตะเคียนกับบริเวณโดยรอบ ต้นตะเคียนทอง เขารำพึงแล้วหันมาทางเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง สมชายเพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่นาน พวกมันน่าจะเจอดีเข้าแล้วนะสิ นครพูด เจอดีเหรอครับ สมชายมองหน้าเขา นครส่งซิกทางสายตาบอกว่าอย่าเพิ่งถาม เก็บหลักฐานให้หมดนะชาย ส่งไปตรวจหาลายนิ้วมือดู จะได้รู้ว่าเป็นของใคร ได้ครับพี่ สองเจ้าหน้าที่ป่าไม้เก็บข้าวของที่มดกับขอมทิ้งไว้แล้วกลับออกมาจากป่า เช้าวันใหม่ บ้านพักของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ชาย ไอ้ชาย เสมียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้อีกคนร้องเรียกเพื่อน ตื่นหรือยังวะ เงียบไม่มีเสียงใครตอบ เอ หรือว่ามันออกไปแล้ววะ ชายหนุ่มไม่คิดอะไรต่อ เขาเดินผ่านบ้านของสมชายต่อไปยังสำนักงาน พี่คอน เห็นไอ้ชายไหมครับ ยังไม่มาเลย อ้าวเหรอครับ เมื่อกี้ผมไปเรียกมันที่บ้านไม่เห็นขาน เงียบมาก มอเตอร์ไซค์มันก็จอดอยู่ ยังไม่ตื่นละมั้ง แต่ว่าไอ้ชายมันไม่เคยตื่นสายนะครับ เออ มันก็จริง เอ๊ะ หรือว่าไม่สบาย ไปเรียกอีกทีสิ พี่ไปด้วย พี่มีกุญแจสำรอง นครเดินไปหยิบกุญแจสำรองและเดินไปกับเสมียน หลังจากเรียกอยู่พักใหญ่เมื่อไม่มีใครมาเปิดประตู นครจึงใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป มันไม่อยู่นี่พี่ หายไปไหนของมันวะ นั่นสิหายไปไหน หรือว่าจะเข้าเมือง นครสงสัย แต่รถมันจอดอยู่โน่นนะครับ นครมองตามเสมียนออกไปหน้าบ้าน แล้วชายมันจะไปไหนได้ หรือว่าออกไปเดินตรวจแถวนี้ พี่นี่เพิ่ง 7:30 มันไม่น่าจะเข้าป่านะครับ เอ หรือว่าไป เอ๊ะพี่คอนดูนี่ครับ อะไรสร้อยพระพี่สร้อยของมันถอดวางไว้เนี่ย เสมียนหยิบสร้อยพระขึ้นมา ชายไม่เคยถอดสร้อยเส้นนั้นเลยนะยกเว้นตอนอาบน้ำแม่มันให้มาไว้ป้องกันตัวเพราะมันต้องทำงานกับป่ามันมีอันตรายมากมันเคยบอกตอนมาใหม่ๆพี่จำได้ ใช่มันเคยเล่าให้ผมฟังเหมือนกัน ชายมันไม่ไปไหนโดยไม่สวมสร้อยเส้นนี้แน่ นครมองหน้าเสมียน ผมว่าพวกเราตามหามันกันก่อนดีกว่าครับ ได้ได้พี่ขอวอบอกสนให้มาเฝ้าสำนักงานก่อนนะแล้วเราไปด้วยกัน ผ่านไป3 วัน ไม่มีวี่แววไม่มีใครพบเจอสมชายอีกเลยเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมคนกันออกค้นหาจนทั่วก็ไม่เจอ1 เดือนผ่านไป พี่คอนลายนิ้วมือที่เลื่อยกับของที่เจอใต้ต้นตะเคียนเป็นของเจ้ามดกับเจ้าขอมครับ สนั่นถือผลรายงานเข้ามาหานคร เฮ้ยไอ้สองคนนั่นมันโดนงูกัดตายไปแล้วนี่หว่า ใช่คนสองคนที่เราไปเจอในรถหรือเปล่าครับพี่เสมียนถามก็นั่นแหละมันสองคนชอบแอบเข้ามาตัดไม้บ่อยๆโดนจับได้ก็หลายครั้งแต่ก็ไม่เคยเข็ดสักที ผมว่าพวกมันคงโดนนางตะเคียนหลอกแน่เลยเขาว่าต้นตะเคียนมักจะมีวิญญาณสิงอยู่นะพี่คอน สนั่นตื่นเต้น แต่ว่าพวกเขาโดนงูกัดไม่ใช่เหรอพี่สน เสมียนยังไม่อยากจะเชื่อ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าพวกที่ทิ้งเลื่อยไว้มันคงโดนผีตะเคียนเล่นงาน แต่พอผลตรวจลายนิ้วมือบอกว่าเป็นสองคนนั่นชักไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วเราก็ไปเจอพวกเขาโดนงูกัดตายอีก เอ๊ะจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ละเนี่ย เอหรือว่าตอนที่พวกเขากำลังตัดต้นตะเคียนเกิดโดนงูกัด พวกมันก็เลยทิ้งข้าวของไว้แล้วรีบพากันออกมาหาหมอ นครพยายามประติดประต่อเรื่อง ถ้าแบบนั้นน่าจะเป็นไปได้มากกว่าครับเสมียนเห็นด้วย หรือไม่พวกมันก็โดนผีหลอกจนต้องรีบหนีและมาโดนงูกัดตายทีหลังเพราะจุดที่เจอพวกมันห่างจากต้นตะเคียนต้นนั้นมากโขอยู่นะ สนั่นยังไม่ยอมเห็นด้วยง่ายๆสามหนุ่มมองหน้ากันพวกเขาโต้เถียงกันไปมาตามความคิดเห็นของแต่ละคน นครนะพี่สน เด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในสำนักงานเขาหยุดยืนหอบอยู่ตรงหน้าทั้งสามคน มีอะไรโทนหน้าตาตื่นมาเลยนครมองหน้าเขา นครพ่อให้มาตามเจอป่าไม้คนที่หายไปแล้ว โทนลูกชายพรานชำนาญป่าบอกจริงเหรอที่ไหนเสมียนตื่นเต้น ใต้ต้นตะเคียนในป่าจ้า ป่าไม้ทั้งสามคนมองหน้ากันก่อนจะรีบรุดไปยังต้นตะเคียนทอง เมื่อมาถึงพลานเลื่อนยืนรออยู่กับชาวบ้านสองสามคน นคร สนั่น เสมียนมองดูสมชาย เขานอนอยู่ใต้ต้นตะเคียน เนื้อหนังของเขาหายไปเกือบหมด เหลือแค่ส่วนต้นขาสะโพกเล็กน้อย และส่วนหลังที่เขานอนทับไว้ พวกเขามองร่างโครงกระดูกตรงหน้าด้วยความเศร้าสลด สมชายยังสวมชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ ทำไมเป็นแบบนี้ เสมียนมองดูศพเพื่อน นั่นสิ มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้พวกเราก็มาหากันแล้วนี่นา สนั่นมองหน้าเสมียน นครมองดูต้นตะเคียน เขากลืนน้ำลายไม่ลงคอ คงจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาคิดใช่ไหม ชายหนุ่มพูดกับตัวเอง ป่าไม้ ผมว่าพาเขาออกไปก่อนเถอะ พลานเลื่อนบอกนคร ชายหนุ่มพยักหน้าทุกคนจึงพาร่างของสมชายกลับออกมา เมื่อออกมาจากป่าแล้วพวกเขานำศพของสมชายไปส่งที่โรงพยาบาล เสมียนแยกตัวไปติดต่อครอบครัวของเขา ฝีมือมัน ป่าไม้ นางตะเคียน พรานเลื่อนพูดขึ้น มันเอาเขาไป ลุงคิดเหมือนผมเลย สนั่นเห็นด้วย พลานแน่ใจนะ นครมองหน้าเขา ลุงแน่ใจ ตะเคียนทองต้นนั้นมีนางตะเคียนสิงอยู่ ดูป่ารอบต้นก็รู้ สะอาดสะอ้าน ไม่มีต้นไม้อื่นรกทึบเหมือนป่าส่วนอื่น จริงเหรอลุง สนั่นจ้องหน้าเขา โบราณว่าไว้ ผีนางตะเคียนจะคอยดูแลบ้านเรือนของตนให้สะอาด เหมือนคนมีชีวิตดูแลบ้านตัวเองยังไงอย่างนั้น ผมก็คิดแบบนั้น นครพยักหน้า ผมเคยออกตรวจแนวป่าแถวนั้นมานานหลายปี ไม่เคยเกิดเรื่อง สมชายเพิ่งมาใหม่ ผมพาเขาเข้ามาตรงนั้นแค่ครั้งเดียวก็เป็นเรื่องเลย สีหน้าเศร้าๆของนครทำให้หนุ่มน้อยโทนตาโต มันชอบเขาใช่ไหมนะ ผีนางตะเคียนเอาป่าไม้สมชายไปทำผัวใช่ไหมพ่อ โทนหันมองหน้าพ่อ พรานเลื่อนพยักหน้าให้ มิน่าเราถึงหาเขาไม่เจอ มันบังตาพวกเราไว้นี่เอง นครพูดออกมา มันพาเขาไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ สนั่นสงสัย อาจจะเป็นตอนที่เขากำลังจะไปอาบน้ำ เพราะชายถอดสร้อยพระที่สวมประจำออก มันคงตามเขามาและพาเขาไปตอนนั้น พี่กับเหมียนเจอสร้อยวางอยู่ที่หัวเตียง น่าสงสารจังนะพ่อ เออ พลานเลื่อนถอนหายใจ พี่คอน ช่วงนี้มีคนตายเยอะนะครับ พวกคนที่ตายก็เกี่ยวกับต้นตะเคียนทองต้นนั้นทั้งนั้น สนั่นไม่สบายใจ พลาน เราจะทำยังไงดี มีคำแนะนำไหมครับ นครมองหน้าเขา พลานเลื่อนส่ายหน้า ลุงว่าอย่าไปยุ่งเลย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ตะเคียนทองต้นนั้นก็อยู่ในป่าลึกมาก ถ้าไม่ใช่พวกตัดไม้คงไม่มีใครเข้าไปหรอก ไม่มีกรรมต่อกันก็คงไม่เจอกัน ป่าไม้ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นซะ ลุงว่าอย่าเข้าไปใกล้จะดีกว่า นครกับสนั่นมองหน้ากัน พวกเขาก็ไม่อยากมีเรื่องกับสิ่งที่มองไม่เห็น คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามวิถีของกฎแห่งกรรม2 อาทิตย์ต่อมา พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าใกล้โพล้เพล้เต็มที อากาศในป่าทึบห่างไกลความเจริญ เงียบสงบจนถึงขั้นวังเวง ต้นนี้เหรอวะ ม้าหันมาถามหมอก เออ ต้นนี้แหละ จาน เจอแล้วจาน หมอกตะโกนบอกอาจารย์ดำหมอผีจอมขมังเวท ชายวัยกลางคนผิวดำคล้ำ ไว้หนวดเคราเฟิ้ม เนี่ยจานดูสิ เหมือนในรูปเลย หมอกยื่นมือถือให้เขาดู ภาพต้นตะเคียนทองที่โทนเพื่อนของเขาส่งให้ดู เพียงแต่ของจริงตรงหน้าไม่มีร่างของป่าไม้สมชายเหมือนในรูปเท่านั้น ม้าชะโงกหน้าเข้ามาดูใกล้ๆ ใช่จริงด้วยต้นนี้เลย เอาเลยไหมจาน หมอกขอคำยืนยัน เออ พวกเองจัดของเลย อาจารย์ดำออกคำสั่ง ม้ากับหมอกช่วยกันเอาสายสิญจน์ปลุกเสกกั้นเป็นรูปวงกลมขนาดกว้างพอสมควร แล้วก็เอาผ้า8ผืนแขวนไว้8ทิศ ทุกอย่างลงเลขคาถาเอาไว้ทั้งหมด เมื่อจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ปลุกเสกที่เตรียมมาเสร็จ อาจารย์ดำและลูกศิษย์2คนก็เข้าไปนั่งในวงสายสิญจน์ ม้ากับหมอกจุดเทียนชัย9เล่มไว้ด้านหน้าของอาจารย์ เมื่อแสงอาทิตย์หายไปเหลือไว้เพียงความมืดมิด อากาศรอบตัวพวกเขาเย็นลงทุกขณะ อาจารย์ดำจ้องมองดูต้นตะเคียนทอง ก่อนที่จะหลับตาและเริ่มเข้าฌาน เพื่อเรียกวิญญาณของนางตะเคียน ไม่ถึง5 นาทีอากาศโดยรอบเริ่มแปรปรวน ลมกรรโชกแรงทำให้กิ่งไม้ใบหญ้ารอบวงสายสิญจน์ไหวเอน เสียงกิ่งไม้ผุหักตกลงมาที่พื้นหลายต่อหลายกิ่ง หมอกกับม้าเริ่มหวาดวิตก พวกเขาขยับเข้ามานั่งใกล้อาจารย์ดำมากยิ่งขึ้น อีนี่มันฤทธิ์มาก พวกมึงไม่ต้องกลัว อาจารย์พูดโดยไม่ลืมตา เขาเริ่มท่องบทมนต์คาถาแล้วหยิบข้าวสารเสกขึ้นมา1กำมือ เอามาจ่อที่ปาก ท่องคาถาใส่แล้วปาข้าวสารเสกไปที่ต้นตะเคียน เสียงร้องโหยหวนก็ดังขึ้นทันที วิญญาณนางตะเคียนร้องเพียงไม่นานก็เงียบหายไป แล้วอยู่ๆตะเคียนทองต้นยักษ์ก็เริ่มสั่นไหว ใบตะเคียนร่วงกราวลงมาบนพื้น ตามมาด้วยกิ่งก้านใหญ่ๆเกือบเท่าแขนคน ตกลงมาในวงสายสิญจน์ที่พวกเขานั่งอยู่ อาจารย์ดำไม่ได้ขยับหนีเหมือนม้ากับหมอกที่กระโดดหลบกันไปคนละทาง พวกมึงอย่าออกจากสายสิญจน์ อาจารย์ดำตะโกนบอก สองหนุ่มรีบกลับมาประจำที่เดิม เกือบไปแล้วจาน ดีนะที่หลบทัน และพวกเขาก็รีบหยิบท่อนไม้หักพวกนั้นโยนออกไปนอกวง ไม่ทันที่ทั้งสามคนจะทำอะไรต่อ อาจารย์ดำลืมตาขึ้น เขาจ้องมองขาของวิญญาณนางตะเคียน ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์มองขาดำๆสกปรกตรงหน้าวงสายสิญจน์ท่อนขาอันใหญ่โตทำให้สองหนุ่มหวาดกลัว พวกเขาหลับตาปี และกำพระเครื่องที่ห้อยคอไว้ตลอดเวลา อาจารย์ดำจ้องมองวิญญาณที่มาปรากฏตรงหน้า เขามองตามขาขึ้นไปเรื่อยๆ ร่างวิญญาณนางตะเคียนสูงใหญ่เกือบเท่าตะเคียนทองที่วิญญาณตนนี้สิงสู่อยู่ นางตะเคียนมองอาจารย์ดำด้วยดวงตาที่ดุดัน พวกมึงมันรนหาที่ เสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณจนหมอกกับม้าต้องรีบอุดหู อีผีบ้า แล้วมาดูกันว่าใครจะแน่กว่ากัน มึงต่างหากที่จะต้องมาเป็นทาสรับใช้กู อาจารย์ดำไม่มีท่าทีหวาดกลัวเหมือนลูกศิษย์ เขาปิดตาและท่องมนต์คาถาอีกครั้ง เขาพร่ำสวดคาถาไปเรื่อยๆ แล้วอาจารย์ดำก็ซัดข้าวสารเสกไปที่ร่างวิญญาณอันสูงใหญ่นั้น นางตะเคียนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดร่างที่ใหญ่โตก็ค่อยๆลดขนาดลงเท่าคนธรรมดา นางตะเคียนล้มตัวลงหมอบคลานอยู่ตรงหน้าวงกลมสายสิญจน์ เธอจับตามเนื้อตามตัวของตัวเองด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส อาจารย์ดำจ้องมองวิญญาณตรงหน้าแล้วหัวเราะเสียงดัง โถ นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน นี่แค่ข้าวสารเสก ถ้ามึงเจอมีดหมอของกูรับรองไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เชอะ อีผีกระจอกเตรียมตัวลงหม้อซะเถอะมึง จานเก่งมากเลยจาน หมอกมองร่างวิญญาณที่หมอบอยู่ตรงหน้า จานดำสุดยอดจริงๆ ม้ารู้สึกทั้งทึ่งทั้งดีใจ สองลูกศิษย์เริ่มคลายความหวาดกลัวลง หลังจากจับนางตะเคียนลงหม้อดินเผาอันเล็กแล้ว อาจารย์ดำเอาเชือกปลุกเสกมัดผ้ายันปิดทับปากหม้อไว้อีกที ง่ายจังนะจาน หมอกรีบพูด เพราะจานเก่งต่างหาก ม้ารีบประจบ ใช่ ถ้าไม่ใช่กู หมอผีคนอื่นเจอแบบนี้ไม่เผ่นก็โดนมันหักคอไปแล้ว อาจารย์ดำคุยโม้โอ้อวด เอ้า งานเสร็จแล้ว พวกมึงก็รีบเก็บของเร็วสิวะ อาจารย์ดำสั่ง ครับครับ พวกเขาจึงรีบเก็บข้าวของตามคำสั่ง ม้าเก็บของทั้งหมดที่เตรียมมาขณะที่หมอกกำลังม้วนเก็บสายสิญจน์ ทั้งสามคนกำลังดีใจที่สามารถจับวิญญาณนางตะเคียนได้ดังที่ตั้งใจ พวกเขาจึงชะล่าใจและไม่ทันสังเกตบรรยากาศของป่า ไม่มีหรีดริ่งร้อง ป่าเงียบจนน่าใจหาย พวกมึงรีบเก็บกูจะไปรอที่รถ อาจารย์ดำพูดจบก็เดินแยกไป เร็วสิวะไอ้ม้า จานไปโน่นแล้ว หมอกหันไปทางม้าเพื่อนของเขากำลังเก็บหม้อดินเผาใส่ย่าม เออ เดี๋ยวเก็บเทียนก็จะเสร็จแล้ว ม้าตอบ เมื่อชายหนุ่มหันกลับมามองสายสิญจน์ที่กำลังจะพันกลับเข้าไปในม้วน ชายหนุ่มสะดุ้งสุดตัว เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขา ไอ้ม้า ป่าไม้มา หมอกตกใจเขาร้องเรียกเพื่อน เพราะไม่คิดว่าจะเจอเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลป่า เจ้าหน้าที่หนุ่มจ้องหน้าของหมอก สายตาของเขาแข็งกร้าวและดุดัน จนหมอกรู้สึกกลัว หมอกจ้องมองเขา ชายหนุ่มละสายตาจากหน้าของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปไม่ได้ ผมไม่ได้ลักลอบ หมอกพูดได้แค่นั้นเขาก็รู้สึกจุกที่ลำคอ และเริ่มเจ็บ เจ็บมากขึ้น เพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้กำลังบีบคอของเขาอยู่ หมอกร้องไม่ออกดวงตาของเขาเหลือกถลน ลิ้นเริ่มโผล่ออกมาจากปาก วิญญาณของเจ้าหน้าที่สมชายยกร่างของหมอกชูขึ้นในอากาศด้วยมือเพียงข้างเดียว แล้วเขาก็หักคอมันทันที เมื่อหมอกคอหักตายแล้ว เขาจึงโยนร่างไร้วิญญาณของหมอกไปที่หน้าต้นตะเคียน ม้าจ้องมองเพื่อนโดนหักคอด้วยความตกใจจนแทบสิ้นสติ เขาตัวแข็งร้องไม่ออกก้าวขาไม่ได้ ทันใดนั้นวิญญาณของป่าไม้สมชายก็หายวับจากตรงนั้น มายืนจ้องอยู่ตรงหน้าของม้า หน้าตาที่ดูเหมือนคนปกติ เริ่มกลายสภาพเป็นหน้าตาที่กำลังเน่าเปื่อย น้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มส่งกลิ่นชวนอ้วก ภาพตรงหน้าทำให้ม้าตกใจจนช็อก เขาล้มลงบนพื้นนอนตายอยู่ข้างๆศพของเพื่อนของเขา พวกระยำทำแต่เรื่องชั่วๆ ป่าไม้สมชายมองร่างของสองลูกศิษย์ก่อนจะใช้เท้ากระทืบหม้อดินในย่ามจนแตก แล้ววิญญาณของเขาก็เลือนหายไป อาจารย์ดำเปิดไฟเปิดแอร์นั่งรออยู่ในรถ เขานั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังคนขับ เขารออยู่นานจนเริ่มผิดสังเกต ทำไมพวกมันช้านักวะ อาจารย์ดำบ่น ทันใดนั้นไฟในรถก็ดับพรึบลง เฮ้ย อะไรวะ เขาโวยวายขึ้น แล้วรีบเอื้อมมือไปเปิดไฟ ทันทีที่ไฟติด หน้าของนางตะเคียนก็ปรากฏขึ้นแนบชิดติดอยู่กับหน้าของเขา หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวดำสนิท ดวงตาแดงก่ำด้วยความอาฆาตจ้องมองเข้าไปดวงตาของอาจารย์ดำ เขาสะดุ้งตกใจแต่เขาก็ไม่ได้หวาดกลัว มึงหลุดมาได้ยังไง อาจารย์ดำจ้องหน้าวิญญาณนางตะเคียนด้วยความโกรธ ถึงเวลาตายของมึง ไอ้หมอผีชั่ว นางตะเคียนจับเข้าที่คอของเขาทันที อ้อ อาจารย์ดำยังไม่หมดฤทธิ์ เขาพยายามล้วงมือไปหยิบมีดหมอที่เอว ทีนี้ละมึง มึงได้ตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่อีตะเคียน อาจารย์ดำคิดในใจ แล้วเขาก็หยิบมีดขึ้นมา และจ้วงแทงเข้าไปในลูกตาของนางตะเคียนทันที แต่แล้วอาจารย์ดำก็ต้องตกใจสุดขีด นอกจากนางตะเคียนจะไม่เป็นอะไรแล้ว มีดหมอในมือที่เขาถืออยู่ มันไม่ใช่มีดที่เขาปลุกเสก แต่มันกลับกลายเป็นงูสีดำตัวใหญ่ ถึงเวลาตายของมึงแล้ว นางตะเคียนหัวเราะออกมาเสียงดังก่อนจะหักคอหมอผีสารเลว ไม่กรอก อาจารย์ดำคอหักนอนตายอยู่ภายในรถคันนั้น หลังจากนั้นวิญญาณนางตะเคียนกลับไปยังต้นตะเคียนทอง วิญญาณมองดูศพของสองหนุ่มลูกศิษย์อาจารย์ดำด้วยความสะใจ และแล้ววิญญาณของป่าไม้สมชายก็ปรากฏขึ้นเคียงข้างเธอ นางตะเคียนมองชายหนุ่มด้วยแววตารักใคร่ ก่อนที่วิญญาณสองดวงจะเดินหายเข้าไปในต้นตะเคียนทอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ